หลักการอิสลามเนี่ยตาช่างเนี่ยยังห้ามที่จะโกงเลยคุณผู้ชม นับประสาอะไรกับการที่จะไปบิดค่าจ้างของคนที่มาทำงานให้กับเรา มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องของน้องมุสลิมะคนหนึ่ง จบชั้นม หก กำลังจะขึ้นในระดับมหาวิทยาลัย ไปทำงานในช่วงปิดเทอมเกิดปัญหาขึ้นในเรื่องของการทำงานแล้วอยู่ดีๆก็มีการโพสต์ขึ้นมา โดยเอาภาพบัตรประชาชนของน้องมุสลิมะคนนี้แล้วก็มีการใส่ความอย่าไปรับนะพฤติกรรมไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะต้องบอกก่อนว่าในหลักการของศาสนาอิสลามเนี่ยจะให้ความสำคัญในการดูแลคนที่ทำงานให้เราให้เราดูแลให้ดีจะมีคำอยู่ประโยคหนึ่งว่าจ่ายค่าแรงก่อนที่เหงื่อเขานั้นจะแห้งหมายความว่าไม่ต้องรอให้เขาทวงถามถ้าต้องการที่จะให้ใครมาทำงานให้กับเราเนี่ยเราต้องมีงบไม่ใช่ว่าไปว่ากันข้างหน้าน่าสงสารมากเอาแรงมาแลกกับการที่เป็นเจ้าของกิจการแต่กลับใช้เล่ห์เหลี่ยมในการที่จะเบียดเบียนค่าแรงของน้องผู้หญิงคนหนึ่งก็มีพี่น้องที่มีการคอมเมนต์ภายใต้การสัมภาษณ์บอกว่ามีหลายที่มีหลายร้านที่ทำแบบนี้ซึ่งผมเห็นแล้วเนี่ยผมรู้สึกเสียใจถ้าคนคนหนึ่งเขามีความยากลำบากเนี่ยความเมตตาที่ให้กับน้องมันคือหน้าที่ของเราคือจะเมตตาด้วยการให้กำลังใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะเราก็ยังต้องทำเลยแต่นี่เนี่ยเขาไม่ได้มาขอเงินเราฟรีๆน้องเข้ามาทำงานนะฮะแล้วก็อยากหวังรายได้แล้วพอมีการพูดถึงว่าโอ้โหมีแบบนี้เนี่ยหลายที่เลยนะผมก็ยิ่งรู้สึกเสียใจถ้ามันเป็นจริงนะฮะว่าทำไมในขณะที่เราเนี่ยทำการค้าความเป็นบารากัตที่จะงอกเงยมาเนี่ยมันต้องงอกเงยจากความดีงามความซื่อสัตย์ลองคิดดูขนาดหลักการอิสลามเนี่ยตาช่างเนี่ยยังห้ามที่จะโกงเลยคุณผู้ชมนับประสาอะไรกับการที่จะไปบิดค่าจ้างของคนที่มาทำงานให้กับเรา